เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนอาตมาภาพเจ้าอาวาสวัดป่านาคำ บ้านนาคำตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร วันนี้อาตมาภาพ มีความประสงค์อยากจะบอกบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้าง อุโบสถหลังนี้ซึ่งเป็นอุโบสถของวัดป่านาคำ หลังแรกหลังเดียวของวัดป่านาคำที่กำลังสร้าง อยู่ในขณะนี้อาตมาภาพ อยากจะเชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ร่วมด้วยช่วยกัน เป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถ ของวัดป่านาคำหลังนี้ ให้แล้วเสร็จตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ของทุกท่านทุกคน ซึ่ง ในขณะนี้ที่คณะศรัทธาญาติโยมได้เห็นก็คือ เป็นอุโบสถที่กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งอาจจะใช้เวลา หลายหลายเดือนหลายหรืออาจจะประมาณสักสองปีตามที่ คุยกับคณะช่างเขาไว้ เพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพอยากจะบอกบุญเชิญชวนให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ร่วมบุญอนุโมทนาบุญ ในการสร้างอุโบสถ จนกว่าจะแล้วเสร็จก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคน ร่วม ด้วยช่วยกันในการบูรณะ สร้าง อุโบสถประดับไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเพื่อความเจริญถาวร ในพระพุทธศาสนา อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะ เกี่ยวกับการสร้างกระเบื้องอุโบสถก็ดี ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง อุโบสถหลังนี้ก็ดีอาตมาภาพก็ ขออำนวยอวยพรขออวยพรให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรีด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร